สวัสดีแฟนบอลทีเด็ด7คู่นะครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม ช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้อาจจะไม่คึกคักนักนะครับแต่ว่าเราก็ยังคัดกันมา 7 คู่ให้เพื่อนๆได้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิม แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราครับแอดไลน์มาได้นะครับที่ @fm33 เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับผม ไปดูกันที่คู่แรกนะครับเป็นเกมลาลิก้าสเปนครับมี1คู่ด้วยกัน คู่ระหว่างเรอัลมายอร์กาทีมอันดับ6ของตารางครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับ5ของตารางคู่นี้เตะกันตอนตี 3นะครับ ผลงานของสองทีม5หลังสุดของมายอร์กาครับถือว่าทำได้เยี่ยมเลยครับพวกเขาชนะไป4นัดแล้วก็แพ้1นัดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะราโยบายกาโนไป1-0ส่วนบิลเบาครับ5หลังสุดชนะไป3นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซาลเวียปาร์คไป1-0ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ครับส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านถล่มเอสปันยอนไป4-1สถิติการเจอกันผ่านมาของคู่นี้เป็นบิลเบาที่เหนือกว่านะครับโดยฤดูกาลก่อนเนี่ยเจอกัน3นัดนะครับในลีก2นัดครับเล่นบ้านของมายอร์กาปรากฏว่าเสมอกันไป0-0เล่นในบ้านของบิลเบาบิลเบาถล่มไป4-0แล้วก็ยังได้เจอกันอีกครับในเกมโคปาเดเรียครับที่บ้านของบิลเบาปรากฏว่าเสมอกัน1-1ก่อนที่บิลเบาจะดวลจุดโทษชนะไปได้นะครับผม สภาพทีม เกมนี้ทางฝั่งของมายอร์กาครับพวกเขาก็จะไม่มีอิบานเกวร่าที่เจ็บกล้ามเนื้อครับรวมถึงทากุมะอาเซโนที่มีปัญหากล้ามเนื้อเหมือนกันนะครับผม มายอร์กาครับจะมาระบบ 4-4-2 สาตูเป็นโดมินิกเกรฟครับแนวรับมีมาตินไวเรนครับจับคู่สแบ็กกับอันโตโนราริโอแบ็กขวาเป็นปาโบมาเฟโอฝั่งซ้ายก็ใช้โยอันโบจิก้าแดนกลางครับมานูมอเรนเตสครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับซามูคอสตาริมเส้นสองข้างก็ใช้โรเบิร์ตนาบาโรกับเซจิดาร่าครับส่วนกองหน้า เวดัสมูริจีครับจะจับคู่ด้านข่ายกับคลายลารินครับ ทั้งฝั่งของบิลเบาครับเกมนี้พวกเขาขาดเป็นแค่อูไนซิมอนที่เจ็บข้อมือรายเดียวเท่านั้นครับที่เหลือถือว่าพร้อมเลยครับ บิลเบาจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 สาวตูเป็นฮูเรนอาริสเกซาราปาต้าครับ แนวรับมีไดเนียลวิเวียนจับคู่สแบ็กกับไอตอร์ปาเรเดสแบ็กสองข้างก็เป็นออสการ์เดมาโกสกับยูริเบร์คีเคครับ ด้านกลาง รูอิสเดการาเรต้าครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับมิเกล กาเรสกาแล้วก็มีอินยากิวิลเลียมส์อเล็กซ์เบเรนเกแล้วก็นิโกวิลเลียมครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้กอก้ากูรูเซต้าครับ คู่นี้เขาเปิดมาให้เสมอกันครับมองว่าสูสีครับอันดับก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ครับผลงานช่วงหลังถือว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ มาโยกาดูดีกว่าเล็กน้อยนะและเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านด้วยครับก็น่าจะได้เปรียบพอสมควรเรื่องเสียงเชียร์ครับขณะที่บิลเบาเกมนอกบ้านยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะในบ้านโอเคครับแต่ว่าทีมเยือนนี่ยังเป็นปัญหาอยู่ครับเกมนี้ไปเยือนผมมองว่าลำบากสักหน่อยครับที่บิลเบาจะชนะออกมาครับดังนั้นเชียร์ไปที่มายอร์กาดีกว่าครับอย่างน้อยพวกเขายังได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับเชื่อว่าจะไม่แพ้แล้วก็ลุ้นชนะได้นะครับผม สำหรับคู่ที่2เราไปกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับเป็นเกมระหว่าง AVS ทีมอันดับ12ของตารางฟารังรับการเยือนของ FC ปอร์โตรองจ่าฝูงครับคู่นี้เตะกันตอนตี 35 นาที ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ5หลังสุดของ AVS ครับพวกเขาชนะ2นัดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะซาเดเนเซสไป2-0ครับในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกเสมอกับอาราก้าไป1-1ขณะที่ปอโต้ครับ5นัดสุดทำได้เยี่ยมเลยครับชนะไป4นัดเสมอ1นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮไป2-0ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีบุกชนะซินเดรเซ่ไป3-0ในเกมฟุตบอลถ้วยครับในลีกนัดล่าสุดของปอโต้เนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะบราก้าไป2-1นะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่2ทีมนี้ได้มาเผชิญหน้ากันนะครับผมความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของ AVS ครับพวกเขาก็ขาดเพียงแค่ลูคัสโมรารายเดียวครับที่เจ็บหัวไหล่ครับที่เหลือก็พร้อมรบแล้วครับ AVS จะมาในระบบ 4-2-3-1 สาตูเป็นกิเยโมโอชัวครับแนวรับมีฮอเก้เตเซล่าครับจับคู่เซแบ็กกับคริสเตียน เดเวนิสแบ็กสองข้างก็ใช้ฟอนเซกากับอัลฟอนโซครับแดนกลาง กุสตาโบอัลซุนเกาครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับควนเมกเราแล้วก็มีแมคคาโดซิลวาริเบโรครับทำเกมรุกอยู่ข้างหลัง อิสเตียกาคามาเต้ที่เป็นหน้าเป้านะครับ ทางฝั่งของปอโต้ครับพวกเขาก็ต้องปราศจากอิบานมากาโนแล้วก็ไซดูเซนูซี่ที่เอ็นไขว้หน้าหัวเขาฉีกขาดทั้งคู่เลยนะครับผม ปอโต้จะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับ สาตูเป็นเดียโก้คอสตาแนวรับมีเซเปโดครับจับคู่เซบะกับนิวเอเปเรสครับแบ็กสองข้างก็ใช้จูเอามาริโอกับฟรานซิสโกมูรา แดนกลางครับ เซเฟนเอสตากิยูครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับอารันเบเรล่าแล้วก็มีเปเป้นิโกกอนซาเลสกาเลโนครับทำเกมลุกอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้ซามูโอโมโรเดียครับ คู่นี้เขาให้ปอโต้ไปแบบเหนือกว่า 1.5 ครับก็ถือว่าสูงพอสมควรครับ แต่ว่าดูตามชื่อชั้นดูตามเกรดบอลปอโต้ก็ยังเหนือกว่าครับฟอร์มการเล่นก็ยังดูดีกว่าด้วยนะ AVS ทีมน้องใหม่ครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านแต่ว่าเป็นรองเยอะเลยครับผมมองว่าไม่น่ารอดนะเชียร์ไปที่ปอโต้ดีกว่าครับคุณภาพนักเตะยังดูดีกว่าครับเชื่อว่าปอโต้ จะบุกชนะได้แล้วก็จะยิงขาดนะครับผม ส่วนคู่ที่ 3 เราไปดูฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับมีเกมระหว่างอิสตันบูลบาซักเซเฮียทีมอันดับ 7 ของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของ EU Sport ครับทีมอันดับ 6 ของตารางคู่นี้เตะกันตอน 3 ทุ่มนะครับ ผลงานของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดสุดของอิสตันบูลบาซักเซเฮียไม่ดีสักเท่าไหร่เลยครับชนะเป็นแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือเสมอ1นัดแล้วก็แพ้3นัดเกมล่าสุดบุกพ่ายเซลเย่ไป1-5 ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ครับส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็บุกพ่ายแทบซอนสปอร์0-1ขณะที่อียิปต์สปอร์ครับ5หลังสุดพวกเขาชนะไป2นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกอสเตเป้ไป1-0สถิติการเจอกันมาของคู่นี้ถือว่าสูสีแล้วครับอิสตันบูลบาซักเซเฮียดีกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเจอกันหนล่าสุดเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี 2023 ครับปรากฏว่าอิสตันบูลบาซักเซเฮียชนะไป3-1ส่วนเกมทางการนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาล 1995 ถึง 1996 เลยนะครับ เล่นบ้านของ EU Sport ครับปรากฏว่า EU Sport ชนะไป2-0เล่นในบ้านของอิสตันบูลบาซักเซเฮียปรากฏว่าเสมอกันไป1-1ครับ ความพร้อมเกมนี้ ทางฝั่งของอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับมาแบบพร้อมเลยครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับพวกเขาจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็น มูฮัมเหม็ดเซนเกนเซ่ครับแนวรับมีอุสเนยูบราจับคู่เซแบ็กกับเจโรมโอโคปูครับแบ็กสองข้างก็ใช้ซานิเฮกับดูกาอาเต้ครับ แดนกลางครับ ออสเตรเมียครับประสานงานกับเคสโปแล้วก็เคมานครับส่วน3แนวรุกคริสตอฟเปียนเต็กยืนเป็นหน้าเป้านะครับริมเส้นสองข้างก็ใช้เซดากูแลกับเดนิสทูรุชครับ ทางฝั่งของ EU Sport ครับเกมนี้พวกเขาก็ต้องไร้ตัวเจ็บอย่างเรเชฟนิสกาครับที่เจ็บหัวเข่าแล้วก็ อูมุตเมเรสครับที่เจ็บข้อเท้านะครับ EU Sport ครับจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 สาตูเป็นเบอร์เกโอเซอร์ครับ แนวรับมีลูคัสคาโรกับ โรเบนยาซินครับเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับแบ็กสองข้างก็ใช้ ดูโบอิสกับคาบาสากายครับ แล้วก็แดนกลางครับเฟเดริกมิสโตรครับ ยืนมิดฟิลด์คู่กับจอห์นโจเชลวีนะครับส่วนแนวรุกมี อักบาบาซาอิส คูตูคูครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ใช้มาเม่เตรียมนะครับผม คู่นี้เขาให้อิสตันบูลบาซักเซียมาเหนือกว่า 0.25 ครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะ แต่ ผมมองแล้วฟอร์มการเล่นไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับอิสตันบูลบาซักเซียได้เปรียบที่ในบ้านก็จริงแต่ว่าผลงานช่วงหลัง ย่ำแย่พอสมควรแล้วครับ4นัดหลังสุดนี้พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึง3นะแสดงว่าก็มีบางอาหารเหมือนกันครับขณะที่ยูสปอร์ครับผลงานช่วงหลังยังดูดีกว่านะคุณภาพนักเตะก็ไม่ได้เป็นรองสักเท่าไหร่ครับดังนั้นเชียร์ไปที่ EU Sport ดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผม คู่ที่ 4 เราก็ยังคงอยู่กันที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับเกมระหว่างการาสลาครับจ่าฝูงของตารางจะเฝ้ารังรับการเยือนของเบซิตัสทีมอันดับ 3 ของตารางคู่นี้เตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับ ผลงานของทั้ง2ทีม 5 นัดสุดของการาสลายครับพวกเขาชนะไป 3 นัดเสมอ 2 นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอฟบอร์ไป 4-3 ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกชนะอันตยาสปอร์ไป 3-0 ขณะที่เบซิกตัสนะครับ5หลังสุดพวกเขาชนะไป 3 นัดเสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดเกมล่าสุดบุกชนะโอลิมปิกกิยง 1-0 ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะคอนยาสปอร์ไป 2-0 สถิติการแข่งขันคู่นี้เป็นการสายที่ทำได้เหนือกว่านะครับ เพิ่งเจอกันไปเองนะครับในเกมซูเปอร์คัพเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าเบซิตัสถล่มไป 5-0 นะครับส่วนในลีกเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยกาลาสรายเก็บได้หมดเลยครับทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเล่นที่บ้านของกาลาสรายครับปรากฏว่ากาลาสรายชนะไป 2-1 เล่นที่บ้านของเบซิตัสกาลาสรายก็บุกชนะ 1-0 นะครับผมสภาพทีม เกมนี้ทางฝั่งของกาลาสรายครับพวกเขาก็ขาดเพียงแค่อิสมาเอล จาคอบครับคนเดียวที่เจ็บหัวเข่าครับที่เหลือถือว่าพร้อมเลยครับ กาลาสรายจะมาระบบ 4-2-3-1 นะครับสาวตูเป็นเฟร์นันโดมุสเลล่าแนวรับมีเดวิสันซันเชสครับจับคู่เซแบ็กกับอับดูเคริมบาราคีครับแบ็กสองข้างก็ใช้ไอฮานกับคูตรูครับแดนกลางลูคัสตอเรล่าครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับกาเบรียลซาร่าแล้วก็มีบาริสยิลมาสดิสเมอร์เทนยูดุสอาการครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่เลือกใช้ปิโตเซเมนครับหรือยังมีมาโรอิคาดี้เป็นตัวสอดแทรก ทั้งฝั่งของเบซิกตัสครับเกมนี้พวกเขาก็จะไม่มีตัวเจ็บอย่างกาเบรียลปาริสตามิลอชิกาแล้วก็เนซิปโอยซานครับ เบซิตัสจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับสาวตูเป็นเออร์ซินเดสตานูกลู แนวรับมีเฟริก อูดูกายครับจับคู่เซนแบ็กกับเอเมฮานท็อปคูครับแบ็กสองข้างก็ใช้สเวนสันกับมาซูกูครับแดนกลางเชอร์เอนดูครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับเจสันเฟรนเดสครับ แนวรุกมีซิลบาชูอัลมาริโอมูซี่ครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่ยังคงเป็นชิโร่อิมโมบิเล่ครับ คู่นี้เขาให้กระสายมาแบบเหนือกว่า 0.5 ครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับฟอร์มดีทั้งคู่ครับแต่ว่ากระสายผมมองว่ายังดูดีกว่านะ พวกเขาอาวุธในแนวรุกนี่เยอะเลยครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยครับเบซิตัสเกมนี้ ทีเด็ดก็พอจะฝังได้ที่ชิโร่มิเบเล่หรือว่าชอมโลครับแต่ว่าสภาพทีมโดยรวมยังเป็นรองอยู่นะไปเยือนอีกผมมองว่าไม่น่ารอดครับเชียร์ไปที่การาซาดีกว่าครับพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับผม สำหรับคู่ที่ 5 เราไปดูกันที่ฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับมี 1 คู่ด้วยกันเป็นเกมระหว่างแบล็กพูลครับทีมอันดับ 18 ของตารางเปิดบ้านรับการเยือนของวีแกนแอตเลติกทีมอันดับ 19 ของตารางคู่นี้เตะกันตอนตี 3นะครับ ผลงานของทั้ง2ทีม5นัดสุดของแบล็กพูลครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับชนะเพียงเกมเดียวที่เหลือเสมอ1นัดแล้วก็แพ้3นัดตอนนี้แพ้มา3นัดติดแล้วนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดไป1-5 ขณะที่วีแกนครับ5หลังสุดพวกเขาชนะ2นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้2นัดเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อแมนฟินทาวไป1-2 สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เป็นวีแกนที่เหนือกว่าเล็กน้อยครับเจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยบ้านใครบ้านมันนะครับเล่นที่บ้านของแบล็กพูลแบล็กพูลชนะไป2-1เล่นที่บ้านของวีแกนวีแกนก็ชนะ1-0ความพร้อมเกมนี้ทางฝั่งของแบล็กพูลครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับพวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 สาตัวเป็นแฮร์รี่เทเลอร์ครับ แนวรับมีโอเดลูกาออฟเฟียครับจับคู่สแบ็กกับโอลิเวอร์เคซี่ครับแบ็กสองข้างก็ใช้โรเลนส์กาเบรียลกับแอชเวิร์ดครับ แดนกลางไรอันฟินเนกันครับจะยืนมิดฟิลด์คู่กับซอนนี่แคเรครับปริมเซนก็ใช้อัปเตอร์กับทางด้านของบิสเล่ครับส่วนคู่หน้า คลายโจเซ่ครับจับคู่ด้านข่ายกับแอชลีย์เฟรชเชอร์ครับ ทางฝั่งของวีแกนก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับ full team เลยครับ วีแกนจะไปเยือนด้วยระบบ 4-2-3-1 สาตูเป็นแซมทิเคิลครับแนวรับมีเจสันเคอร์ครับจับคู่สแบ็กกับวิลแอมสันครับแบ็กสองข้างก็ใช้คาราเกอร์กับสมิธนะครับ ด้านกลาง บาบาจิเดอาคีโกครับ ยืนมิดฟิลด์คู่กับไทเรสฟรังครอครับแล้วก็แนวรุกมี รานคายออสการ์ดแล้วก็โทมัสนะครับทำเกมอยู่ข้างหลังหน้าเป้าที่เลือกใช้โจฮิวกิลนะครับผม คู่นี้เขาให้แบล็กพูลมาเหนือกว่า 0.75 ครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะแต่ดูถึงฟอร์มในช่วงนี้พวกเขาไม่ได้เหนือกว่าเลยนะวีแกนเกมนี้ไปเยือนก็จริงครับแต่ผมมองว่าสู้ได้นะเพราะว่าเจ้าถิ่นอยู่ในสภาพที่น่าจะขาดความมั่นใจแล้วครับแพ้มา3นัดติดแล้วครับแนวรับก็เสียประตูเยอะด้วยนะครับเชื่อว่าวีแกนจะไม่แพ้ในเกมนี้ครับเชียร์ไปที่วีแกนดีกว่าครับ ส่วนคู่ที่ 6 เราไปกันที่ฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานครับมีเกมระหว่างยอร์กาเด้นะครับทีมอันดับ 4 ของตารางเฝ้ารังรับการเยือนของวัสเตลัสครับบ๊วยของตารางนะครับคู่นี้เตะกันตอน 1:00 นนะครับ ผลงานของทั้ง2ทีม5หลังสุดของยอร์กาเด้ครับพวกเขาชนะ1นัดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้2นัดนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อวิกตอเรียกิมาไลส์ไป1-2 ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์นะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกพ่ายแฮมมาบี้0-2 ขณะที่วัสเตลัสครับ5หลังสุดนี้ไม่เดียวซะเลยครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ2นัดแล้วก็แพ้3นัดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับมาโมไป1-1 สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นยอร์กาเดนที่เหนือกว่านะครับ เพิ่งเจอกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านของวัสเตลาครับปรากฏว่าโยเกเรนก็บุกชนะมาแล้วนะครับ2-0สภาพทีมเกมนี้ทางฝั่งของยอร์กาเดนนะครับที่แน่นอนก็คือพวกเขาจะไม่มีอากุสปริเก้ครับที่ติดโทษแบนนะครับนอกเหนือจากนั้นครับ มาลคอมซัฟฟิสแล้วก็เปียเตอร์โจนสันครับมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ขณะที่วัสเตลัสครับสภาพทีมเกมนี้พวกเขาก็จะปราศจากตัวเจ็บเช่นกันครับทั้ง เออร์มานแม็กลุสันมิคเอลมาเกสซิมอนกาเฟอร์แล้วก็อูมิดอาราสครับผม คู่นี้เขาให้ยอร์กเดนมาแบบเหนือกว่า 0.75 ครับก็ได้แบบที่เล่นในบ้านเลยนะ ซึ่งผมก็ยังชอบไปที่ยอร์กเดนครับ วัสเตลัส ผลงานต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยครับตอนนี้รั้งบวยนะเกมรับมีปัญหาครับนอกบ้านก็ไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ยอร์กเดนครับฟอร์มช่วงหลังอาจจะยังไม่ค่อยแน่นอนนะแต่ว่าอย่างน้อยคือพวกเขายังได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับ เกมแรกที่เจอกันมาก็ชนะมาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่ายอร์กเดนทำได้อีกนัดนะเชียร์ไปที่ยอร์กเดนครับพวกเขาจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบไม่มีปัญหานะครับผม คู่ที่ 7 คู่สุดท้ายเราคงอยู่กันที่ฟุตบอลสวีเดนโอสเวนคานะครับเป็นเกมระหว่างเมาโมจ่าฝูงของตารางครับจะเฝ้ารังรับการเยือนของกอเตบอร์นะครับทีมอันดับ 11 ของตารางคู่นี้เตะกันตอน 1:10 น.นะครับ ผลงานของทั้งสองทีม 5 หลังสุดของเมาโมครับพวกเขาชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อโอลิมเปียกอสไป0-1 ในเกมยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์นะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกเสมอกับวัตเตลัสไป1-1 ส่วนโกเทนบอลนะครับ5หลังสุดครับพวกเขาชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อ AIK ไป1-2 สถิติการของคู่นี้นะครับเป็นมาโมที่เหนือกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับเพิ่งเจอกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านของกอเตเบิร์กครับปรากฏว่ามาโมบุกชนะได้3-0นะครับผมสภาพทีม เกมนี้ทางฝั่งของมาโมครับพวกเขาก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพอสมควรแล้วครับไล่ตั้งแต่ไอตอนทินาโฮมครับนิคลาสมอยซันเดอร์ออสการ์ลูอิสกี้เซอัต ฮักซาบาโนวิชครับแล้วก็สเตฟานโนเวคเคียครับ ขณะที่โกลเด้นบอลนะครับเกมนี้ที่แน่นอนก็คือพวกเขาจะไม่มีอัลกุสลิงมาครับติดโทษแบนครับนอกเหนือจากนั้นครับก็จะไม่มีตัวเจ็บอย่างอับนอร์โมโคลี เปาลอสอับราฮัมแล้วก็ปอนตุสดาวส์เบิร์กนะครับผม คู่นี้เขาให้มาโมมาแบบเหนือกว่า 1.25 ครับก็อันดับดีกว่าได้เปรียบที่ในบ้านด้วยครับแต่ผมมองว่า อาจจะไม่ง่ายนะสำหรับมาโมครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาก็ดูจะ drop ลงไปนะไม่ชนะใครมา3นัดติดแล้วนะครับเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มาด้วยนะก็อาจจะส่งผลต่อสภาพร่างกายเหมือนกันนะครับ ขณะที่ก็ได้บอกครับฟอร์มระยะหลังก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ เลวร้ายสักเท่าไหร่นะเกมนี้ไปเยือนก็จริงครับแต่ผมมองว่าพวกเขาน่าจะสู้ได้ครับถ้าเกิดแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดนะ เชียร์ไปที่โกเตบอร์ดีกว่าครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะสำหรับ 7 คู่ที่เรานำมาเสนอกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีเด็ด7คู่นะครับแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ @fm33 นะครับเรามีทัศนะแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ